ไปดูทางคุณรังสิมันต์โรมกันบ้างค่ะ ว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อ แล้วก็โฆษกของพรรคก้าวไกลนะคะ ก็บอกว่าปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่า ประธานสภานั้นมีส่วนสำคัญจริง ๆ ค่ะ ในการเลือกนายก แต่ตนไม่อยากให้มองแค่ส่วนนั้นส่วนเดียว อยากให้มองเรื่องของการทำงานหลาย ๆ อย่าง ที่เราคิดว่าตำแหน่งประธานสภามีความสำคัญในการผลักดันให้สังคมไปสู่ความก้าวหน้า คุณรังสิมันต์โรมให้ความสำคัญกับเรื่องของจารีตประเพณีค่ะ บอกว่า นักข่าวถามว่ามีการมองว่าพรรคก้าวไกลไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทย หากพรรคก้าวไกลเพลี่ยงพล้ำในเรื่องตำแหน่งนายก คุณโรมก็บอกว่าเป็นเรื่องของการวิจารณ์กันไปตอบแทนทุกคนไม่ได้ แต่ให้น้ำหนักในเรื่องการทำงานรวมถึงเรื่องของจารีตประเพณีที่พรรคการเมืองอันดับหนึ่งจะได้ตำแหน่งประธานสภา เราเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งคิดว่าเราก็ควรจะได้ ไม่อยากใช้คำว่าเรากอดมันไว้ แค่ปฏิบัติตามกระบวนการที่ทำกันมาของนักการเมืองในอดีตแค่นั้นเอง ในทางตรงกันข้ามทำไมไม่ถามกลับว่าทำไมเราต้องยกเลิกประเพณีนี้ทำไมเราต้องให้คนอื่น ในเมื่อจริง ๆ แล้วที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนี้ ยืนยันว่าการทำหน้าที่ประธานสภาของก้าวไกลจะทำหน้าที่ให้ดี โดยจารีตประเพณีที่ผ่านมาไม่ใช่จารีตประเพณีที่เสียหายอะไรก็ฟังเข้าใจได้ คุณเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งคุณก็ได้ตำแหน่งบริหารและประมุขฝ่ายนิติบัญญัติไป ที่ผ่านมารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำและทำไมเราต้องทำตามประเพณีที่ลุงเขาสร้างขึ้นมา ในทางกลับกัน เราไม่ได้รวบหมด เพราะว่ารองประธานสภาคนที่หนึ่งก็เป็นของพรรคการเมืองระดับถัดมานี่นา
คุณก็ได้นี่
คุณก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเรากินรวบได้ไง
ครับ
นะ